กับของลำดวนลำเพลินเอาเที่ยว
เออ สวัสดีค่ะ นี่
พักพัก
เออ พักหน่อยมันชัดกว่าหนูจะไปเห็นยูทูบแม่ว่า
มาเคลียร์กิจการเจ้าของก่อนอันดับแรก
มาเคลียร์กิจการ มานั่นดู จัดสวยๆงามๆเอิ้นลูกค้าดู สิได้ขายได้เบิดได้นอนนี่
ซื้อมาจักกล่องเหลือจักกล่อง
เขาสิได้นอนนี่
บ่หูซื้อมา
มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นสิได้มาเหมามาหยังให้เราบ่
ซื้อมาหยุ่มมาหยุ่มมาหยุ่มมา
เหลือยี่สิบเอ็ดกล่อง
อุ๊ย
นับแล้ว
คือสิเหลือหลายแท้
เรียงไว้เป็นอันเป็นอันไว้
เหลือยี่สิบเอ็ดกล่อง
ได้ขายได้เบิดได้
กล่องยี่สิบห้า ห้าร้อยห้าร้อยยี่ห้าร้อยยี่สิบห้าพอดีเลยค่ะแน่
กล่องละห้าสิบบาทคิดจั่งใด เอ๊ย กล่องละยี่สิบห้า
สี่กองร้อย
สี่กล่องร้อย
กองลอยกะหาลอยเมียกระถือว่าละ
ป๊าด ซื้อมาเท่าใด
ซื้อมาอยู่หกร้อย
มาเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยค่ะ
เจ็ดร้อยค่ะ
เจ็ดร้อยหนึ่งบาท
ลงทุนนำเบลละ
กับน้ำ บ่ได้หยังดอกแต่ว่าได้ขาย
เบลละ
พอเฮ็ดให้
ได้ขาย
เซาหิว
ถ้าตำรวจนั่งเฝ้าอยู่เนี่ยพี่น้องก็คือสิบ่คือดอกก็ว่า
บ่สิว่าเทิงไหนคะได้ไหมค่ะกินกอง
นี่ได้ขายกิน
เออ ไม่ค่ะหิวเปิดกินเปิดกิน
แม่ค้าเปิดกินเอง แม่หนูหิว หนูขอกินเด้อ
กินบ่นั่นน่ะ กินบ่นั่นบ่นี่ว่าสิว่ามาสิต้อยกันน่ะ
เออมามาพอแม่
ถ้าไหนกันมันดังโซ่ยังไม่อยู่
เออว่า นี่กินได้ผักหลาย
จะได้เสียหาย
เดี๋ยวต่อไปตาฉันกินบ้าง
ต้มด้วยนั่นดิ
ยืมหม้ออีนั่น
รอหมอเด้รอหมอแล้วก็เจ้าแล้ว
ยืมหม้ออีนุกเกอร์
เขาจังโต
ต้มมะม่าหัวหนึ่งใส่ผักสามหัวพุ่นเนาะ ผักกาดก็ใส่สามหัวผม มะม่าห่อเดียวใส่
ว่าเขาจะต้มสุกี้บ่ดิ
ต้มตั่วเนาะ สิต้มอยู่
บ่เขาก็บ่ซื้อเนื้อสันคอมาเนี่ยมันมีอยู่เด้
ซื้อที่ใส่ลูก
เอาไม่เซเว่นนะมันมีอยู่
บ่มี
มี
อิหยัง
บ่มีดอกบ่มีดอก
บ่มีเนาะอดเซเว่นบ่คืนบ้านเนาะ
บ่เป็นโลตัส อยู่ผิดเซเว่นหรือเปล่าลูก
มาล็อตฉันได้บ่ เลิศบ่ มาล็อตฉัน ฮะ ป๊าด เจออิหยังมากังก้าบ่
เขาหลินในใดก็บ่ฮู้เขาเขาก็โหลดโหลดมาหลินนำเขาอยู่ตอนนี้นะ เขาก็หลินบ่เป็นดอกเขาสิหลินซื่อๆแบบเขาหลินม่วนๆไปซื่อๆ
เล่นเป็นอยู่แต่ไม่อยากรู้มัน มันเห็นยังบ่ได้
น้องแบมนะคะน้องแบมนั่งอยู่พู้น
ไปมาไหนก็บ่ได้
มาอุดหนุนมาม่าแล้ว
เก่งแบบ
เขาก็หลินให้มันจบเกมไปเขาเขากับเขาถึงมันเล่นซื่อ
เอาเอิ้นลูกค้าแม่ลูก
โอ้ยเขาเจ้ากะรับนอนอยู่
หั้นเด้บักแทนเล่นบ่น่ะ
ปากปากสั่งกับอะไรอยู่ตอนนี้ กรีดคือนี่เป็นว่าอ้ายกระเทยเป็นหนัก
เออ
มาหลอกหลอกลวงเขาให้เขามา
ให้เราเอามาขาย
เอาไปเอามาเขาได้ขาย
ขายได้แน่นอน
เป็นคนล้วงเนี่ยคนล้วงของ
เออ นั่งเฝ้าอยู่นี่บ่ต้องนอนแต่ขายบ่เบิดบ่ต้องนอนค่ะ
บอกลว่าอยากกินเองเนี่ยเพราะว่าเออ
เออ คนล้วงแบบว่า
ประหยัด
หิวดูแหมหิวดูให้รอแม่ชื่อเหรียญมามาไว้ขายอยู่
เออ
เออเขาหล่อเขามามามาขายพี่น้องสารตำรวจ
เอามาม่าเหลืองคือเหลือหลายแท้
เสียน้ำร้อนขึ้นไว้
เดี๋ยวบักลายลืม มาม่าอันนี้แซ่บเด้อพี่น้อง
ติ
เอออร่อยอยู่
ต้มโคล้งก็แซ่บเดะต้มโคล้ง
แม่แล้วก็ แล้วก็อันนี้อร่อยมากเลยค่ะอันเดซเซอร์ชอบกินกันแต่พากัน
แต่ว่าคือเหลือสองกล่อง มีห้ากล่องหรือหก
มีหากล่องเลยสองกล่องอันนี้ก็อร่อยนะคะมันจะเป็นรสชาติหอมๆออกมาเป็นร้าน
หกกล่องซื้อมาหกกล่อง ตอนนี้ก็คือเป็นช่วงบีบลูกค้าให้ซื้อ
แม่
<laughs>
บอค่ะ
มึง
ผู้ชายไปกินสังฆทานไปแล้วข้างนี้
มึง มึงซึ่งคือคือสิบ่มีผู้ใดอั่นมาซื้อซอยเราดอกเพราะฉะนั้นเรา
บ่ทัน
ต้มยำหมูนะเออ
คือสิบ่ได้ คือ
อิหยัง
ไม่ใช่
สิบ่ได้นอนง่ายดอกเบิ่งทรงแล้ว
มาม่าหมูสับนะคะหอมหวนเลยค่ะ
<laughs>
ต้มยำหมู
มาม่าสองบาทเขาว่าเขาสิเหมาเบิดกัน
เบิ่งแล้ว
เรื่องก่อน
มาม่าสองบาทเขาสิเหมาเบิด
เรื่องเรื่องสองมา
กสิกดดันกันราคาครับโหด
เอามาตัดราคาอีแข อีแขขายสามสิบ อันนี้ขายยี่สิบห้า <laughs>
เบิ่งทรงแล้วบ่ได้ขายดอกอืม
ไปซื้อค่ะ
เอาจั่งซั้นล่ะพี่น้องจั่งใดก็ขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ที่เหมามาม่าแล้วนะครับ
แล้วแล้วมีโจ๊กด้วยนะคะพี่น้อง
ขอบคุณบ้านฮัก
เหมาจักบาท
บ้านฮักของครูไก่เองนะครับทีม
นี่
ขอบคุณค่ะ
รักไม่มีข้อแม้นะครับขอบคุณหลายๆที่
บ้านฮักครูไก่เหมามาม่าแล้วนะคะ
เหมามาม่าแล้วตอนนี้มีมีอยู่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดกล่องตอนนี้แดนเซอร์มีอยู่ร้อยกว่าแต่ว่าผู้ใดมาก่อนก็คือได้กินก่อนเท่านั้นล่ะก็สิให้ผู้ละกล่อง
สองสี่หกแปดสิบ สิบสอง สิบสี่สิบหก
ให้สำหรับคนที่อยู่
สิบแปดยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นี่ยี่สิบเอ็ดกล่อง
อืม
ไปแล้วแต่ที่ได้กินถึงตรงนี้มี
เอาหนึ่งมาเอาเด้อมาม่าเด้อ
มามาเด้อมามาเด้อมาเด้อมา
เขาเหมาแล้ว
เดี๋ยวเสียงดังผู้นอนก็นอน
เด้อ
เพิ่นเหมาแล้ว
คนละกล่องละกล่องนะครับเมาเมาแล้วจากบ้านฮักของ
คนละกล่อง อ่ะอีสาหร่ามาลูกไว้เถอะสัว
บ้านฮักของครูไก่นะครับ
อีสาหร่าลูกไว้ให้
เอา แถวเอาแถวเอาคนละอันลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่ค้าต้มน้ำนำแหน่
เอาไว้ให้พี่แอนไหม
คนละอันคนละอันคนละอัน
เอาไว้ให้พี่แอนไหมอะ
บ้าแม่
คนละอันเด้อลูกคนละอัน
เอาให้ เอาให้พี่แอน อันนี้ก็ได้
เอาไว้
เอามาพี่ได้หน่อย
หือ
เอาให้พี่บอยไง
มีแค่ยี่สิบเอ็ดอันเด้อลูกใครมาท่านกับท่าน
เอาให้พี่บอยไง
เอา
ไปหนังน้ำห้อนกับต้มกินน้ำก็ซื้อมาไว้ให้แล้ว
มามาพี่เด้อมามาพี่เด้อ
เบิร์ดเลย
เบิดแหละเหลือนี่ เหลือ
เอาลูกเอาผู้ละอันเอาจุ้งไว้ให้หมู่กินน้ำนี่เอาวางไว้
โอ้
มามาพี่
ขอบคุณความหักความเพลงนะครับบ้าน
ไอ้บอมเอาไปไป
เบิร์ดเรียนเลย
บ้านหักบ้านหักจากบ้านหักของ ครูไก่เองหรือ
เอา
ฝากฝากฝากไว้ให้ที่รักฉันด้วย
ว่า ทีมรักไม่มีข้อแม้นะครับกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับ
เหลืองหมาก
เอา
อ๋อ
<laughs> นี่นี่เอาเลย
นี่น้ำร้อนต้มหมดเลยลูกน้ำร้อนต้มเลย
น้ำหอมมาต้มเหมือนเด้อพยา
เรียนสุดท้ายเรียนสุดท้ายมาเอา
อุ๊ย
ได้สุดท้าย
เด้อ
บอก อีนี่อยากสื่อเบิดคืน <laughs> อีแทนอยากสื่อเบิดคืน
พลาดแล้ว
สาวคำเหล่
พลาดแล้วคำแรกเลย
สาวคำเหล่มาซื้อเบิดคืนคนสุดท้ายเมา
สะดุเขาเหมา
นี่พลาดแล้ว
เอาไปยังได้กินเนี่ยเอาต้มน้ำร้อนแม่น้ำด่วนต้มน้ำร้อน
บออ่ะ มีมีไผสิกินบ่เลยบ่จ้าสิต้มน้ำร้อนให้
อันนี้ให้พี่แอนบอก
ยานสุดท้ายแล้วแน่นอน
พี่แอนเรานอนอยู่ใส่
ขอบคุณ
ต้มน้ำร้อนบ่จ้าโอ้บ่มีไผอยากเลยอ้าว
เบิดแล้ว
เอาลูกของเหมือนแผล
คันโหคันโหคันโหยังสี่แค่แน่น
อันนี้ไปให้พี่แอน
เบาเซเว่นมาซะเนาะ อันว่าทีนี้ผู้ใหญ่
อุ๊ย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 
ถ้าบ่เหมาเจ้าของเขาก็บ่มีจ้า
ใจดีเมา กราบขอบพระคุณหลายๆขอบคุณความรักความ
ขอบพระคุณค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ลำด่วนมาเคลียร์นี่เนี่ย
ขอบคุณ อ่าทีมรักไม่มีข้อแม้ขอบคุณทุกท่าน นะครับ
เอา
เมาแล้วพี่น้อง
จะเอาน้ำแข็งไปกิน
เอาบ่อันนั้น
ได้นอนแล้วบัดทีนี้
กลางอันนี้
ว่าย้านบ่ได้นอนว่าซั่นย้านนั่งเฝ้ามาม่าเบิดเบิดมื้อย้านบ่ได้พักผ่อน
เอาอันนี้ออกเนี่ย
ว่าสินอนอยู่
ก็เลยเหมามาม่า
เออตีถุง
ว่าการมาม่ากันมาม่าเสีย
ให้ทีมงาน
ตีถุง
สารด่วนสินอนก็บ่ได้นอนได้ย้านมาม่าเสีย ต้องนั่งเฝ้า
นี่เอาน้ำหยินใส่นี่ก็ได้
ย้านมันสิเหี่ยวเด้นี่หม้องนี้
เออ
ยกย่อไปถิ่มเด้พ่อ
ค่อยค่อยย่อ
เฮียฟังกันเลยนะ
ฮึบ
เฮียเฮีย
เอาผ่าไหมลูกผ่าอยู่
บอเอาเอาธง
ไผ่
นี่ตั้งแต่ซื้อน้ำมาสองถุงนี่ก็เกือบร้อยแล้วนี่
เปล่ามา ก็เลยกำไรอยู่ลำเหมือน
กำไรอยู่ไสคะแต่น้ำสองถุงใหญ่นี่ก็สองร้อยแล้วนี่เกือบร้อยแล้วนี่
สิบบาท
มีกำไรดอก
ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะ
อืมกราบงามๆบ่ายสวยๆ
จะได้นอนแล้ว
เออจะได้นอนแล้วสาวลำดวนบัดนี้นี่นั่งเฝ้าเด้
ว่าสร้างหามอยู่
เออ
สร้างหามนอนอยู่หาว่าเมืองสร้างหามนอนอ่ะ
แต่กี่กี่เบื่อยังทวนๆมาทันบ่น้อเนี่ยเนาะเพิ่งยางเพิ่งเรียน
เบิดแล้ว
บ่ซั้นก็เอาให้เด้อห่อสี่เหลี่ยมให้บิว
อันดีข้างหลังคุณมันเสียง
นั่นล่ะ
เออ
ไปยังสี่อันคุณ
ไอ้เบลเนี่ยเหลือโตนมัน
ใส่ละ
อืม
เหนื่อยฉันอยู่ใส่
หนึ่งข้างหลังคุณ
ใส่
เบลาลานี
เจเบลมานี่
รางวัลล็อกบ่
เอารางวัลหลอก
เออ
พนักงานหลอก
นี่เด้ตบเอาเลย
ตุ่มมาเลย
ดมเลยนี่ลูกนี่
หักหัวมันคือบ่มีบ่งปัก เคลียร์ก่อน
นี่น้ำร้อน นี่น้ำ
เดี๋ยวจะเสียบให้
ต้ม น้ำด่วนละเก็บอันนี้ไว้เด้อ
หืม
น้ำด่วน
เก็บให้
ไปเก็บอันอันนี้ไว้มื้อใดเราลงเทปเราบ่มีน้ำอาบเราสิได้มีอั่น
โอเค
ถังอันตรงน้ำไว้
ฮะ
รอก่อนเดี๋ยวก็หอน
อยากจะพบพ้นอยู่บ่กา
เอาก็ยังได้ล้างหน้าอยู่นี่แหละครับหม้องใดบ่มี
เออ พอได้ล้างหน้าอยู่เดะ
ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนทุกท่านนะครับ
ขอบพระคุณด้วยนะ
ขอบพระคุณนะคะ
บ้านฮักครูไก่นะครับทีมงานรักไม่มีข้อแม้กราบขอบพระคุณขอบคุณความฮักความแพงที่มีให้นะครับ
อ๋อตามหอดแต่ละมือบ่เดียว
มื้อนี้ว่าสิมื้อพักแรมเนาะพี่น้องเนาะ เอาจั่งซั้นล่ะครับพี่น้องคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้เดี๋ยวเราจะพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย